ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่สามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ ลองเลือกดูว่าหนึ่ง สอง สามนะครับ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกนะครับ พอเสร็จ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็มาเปิดดูดวงกันเลยนะครับอ่ะดวงวันเกิดไพ่ชุดที่หนึ่งเป็นไงครับ เริ่มจากก่อนนะครับ ดวงช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างไปได้สวยแล้วก็ work มากครับ มีโอกาสที่จะ ดวงดีแบบฟุกๆเฮงสูงมากครับ แล้วก็ไปที่สวยบ้าง นะครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ เป็นคนคิดดีทำดีพูดดีวางจิตใจให้ balance แล้วค่อยๆสร้างเครดิตในทางที่ดีนะครับ ดวงโคตร work มากครับ การงานการเงินการทองถือว่า work มากครับ ถือว่าดวงเรื่องการมีมีโชคค่อนข้างสูงครับในหลายด้านอยู่ แบบฟลุกครับ พอเสร็จชุดที่หนึ่งก็มาเปิดชุดที่สองครับ ดวงเป็นยังไงบ้าง โอ้ ดวงชุดที่สองก็ถือว่า work นะครับ work ไปมากๆเลย แล้วก็ work แบบสุดๆเลยครับ แล้วก็ดีมากเลยครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ โดยรวมมีโอกาสก้าวหน้าในทางที่การงานและหลายด้านค่อนข้างดีครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ ศึกษาบริบทของเป้าหมายของคุณให้ดีครับ อย่างอย่างแล้วอย่างสองคุณต้องจิตใจ flow แล้วพร้อมที่จะคิดบวกในทุกสถานการณ์ นะครับ แล้วรักและเห็นค่าในตัวเองและภาพลักษณ์ดีนะครับ ถ้าทำตามนี้ได้ดวงคุณสุดยอดมากครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ดวงชุดที่สองก็จะมามีประมาณนี้ครับ มาที่ชุดที่สามชุดสุดท้ายบ้างนะครับ ดวงช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเด่นมากนะครับ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งในตัวเองและอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักที่ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยสมหวังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากให้ดวงชะตาค่อยๆดีขึ้น คุณต้องรู้จักทำตัวให้เป็นที่น่ารักกับผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ อย่างสองคุณต้องแบบ อย่าผิดศีลข้อกาเมครับ แล้วภาพลักษณ์ดีแล้วก็เก่งออนไลน์ อย่าทำตามใจใจลมแล้วจะดีขึ้นนะครับ แล้วจะ work มากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ดวงตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ โดยรักครับผมอาจารย์จีรพัฒน์ จิรกรหมอดูนี่ สวัสดีครับ